สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยชั้นป .2 โดยคุณครู CHANTAPORN S. แสงดีนะคะ วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำเล่มนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในบทที่ 1 เรื่องของดอกสร้อยแสนงาม พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 1 ดอกสร้อยแสนงาม กาดำและนกขมิ้นในดอกสร้อย เหล่านกน้อย น่ารักเสียหนักหนา นิทานอีสปสนุกนึก ฝึกปัญญา เรื่องนกกาให้ข้อคิด ติดเตือนตน บ่ายวันหนึ่ง คุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่า วันนี้แดดไม่ร้อน ลมพัดเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัย ฟังสิ เสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะ เรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้ รุมล้อมคุณครู เด็กชายมีใจพูดว่า ผมอยากร้องเพลง กาเอ๋ยกาครับ แล้วลุกขึ้นทำท่าทาง พลางร้องเพลง กาเอ๋ยกาบินมาไวๆ มาจับต้นโพ โผมาต้นไทร เด็กชายมีใจร้องเพลงไป ทำท่าบินมาบินไป เพื่อนๆไม่รอช้า ต่างร้องเพลง กาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูใจดียิ้มสดใส ชอบใจเพลงกาเอ๋ยกา แล้วทำท่าบินมาบินไป คุณครูบอกว่า ครูก็มีเพลงกาดำจะมาร้องให้ฟัง เด็กๆรีบพากันนั่ง รอฟังเพลงจากคุณครู กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำ รู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แชเชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ้ม รุมล้อม พร้อมพรัก น่ารัก น้ำใจ กระไรหนา การเผื่อแผ่ แนะพ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอย บทประพันธ์โดย นายแก้ว พอคุณครูร้องเพลงจบ เด็กๆพากันปรบมือให้ แล้วถามว่า คุณครูร้องเพลงอะไร ทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่า เพลงกาดำที่ครูร้อง เป็นบทดอกสร้อยของเก่า ตอนเด็กๆ ครูเคยอ่านเป็นทำนองเสนาะ ถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะ บทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย
ค่ะ จากบทอาขยานนะคะ กาดำ ให้นักเรียนฝึกอ่านบทอาขยาน เป็นทำนองนะคะ ตามคลิปต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนาง การเพื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย
หลังจากที่นักเรียนนะคะอ่านบทอาขยานแล้วเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านบทอาขยานส่งมาฝากคุณครูบ้างนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้าที่ 15 นะคะ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มาเรียนรู้คำศัพท์กันสักนิดนึงนะคะ คำศัพท์ คำว่าเหยื่อ หมายถึงอาหารที่หามาได้ แชเชือน หมายถึง ชักช้าทะเลถลาย กลุ้ม หมายถึง รุมกันเข้าไป พร้อมพรัก หมายถึง รวมอยู่พร้อมหน้ากัน และอารี หมายถึง การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ หลังจากเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้าที่ 16 ด้วยนะคะ เรียนรู้ตัวสะกด นักเรียนเคยเรียนแม่กอกาไปแล้วแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัวสะกดกันแม่กงนะคะมีวิธีการจำก็คือ จะ มีตัวสะกดคืององูนั่นเอง นะคะมีคำอะไรบ้างคุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ดูเช่นคำว่าวิ่งแข่ง วิ่งแข่งก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ หางช้างมีงองูเป็นตัวสะกด ต่อไปนะคะแม่กล แม่กลจะมีตัวสะกดก็คือนอหนูหรือคำที่ ออกเสียงแล้ว มีนอหนูนะคะเป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นคำว่าดินร่วน เพื่อนเล่นนะคะนักเรียนจะสังเกตว่ามีนอหนูเป็นตัวสะกด ฉะนั้นจะอยู่ในแม่กลนะคะ ต่อไปค่ะแม่กลม นักเรียนลองดูสิคะแม่กลมมีอะไรเป็นตัวสะกด จะมีมอม้านะคะเป็นตัวสะกดยกตัวอย่างเช่น คำว่า มูมมามนะคะสังเกตว่าที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้จะมีมอม้านะคะชุมนุมนะคะมีตัวสะกดก็คือมอม้า ต่อไปค่ะแม่กบแม่กบ จะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะหรือคำที่ออกเสียงแล้วเหมือนจะมีกอไก่เป็นตัวสะกดอันนั้นก็จะอยู่ในแม่กบ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าลูกรัก หรือเด็กเล็กนะคะนักเรียนสังเกตว่าจะมีกอไก่นะคะเป็นตัวสะกด ต่อไปแม่กดค่ะแม่กด ง่ายๆเลยดูที่ตัวหลัง ต้องมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมิดชิด มิดชิดมีดอเด็กสะกด มดกัดนะคะ ต่อไปแม่กบ แม่กบก็จะมี บอใบไม้นะคะเป็นตัวสะกด อยู่ด้านหลังยกตัวอย่างเช่นคำว่าพึบพับนะคะ หรือซุบซิบ เหล่านี้จะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ต่อมาค่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่10ให้นักเรียนเรียงคำให้เป็นประโยคตามเรื่อง เขาให้คำมา3คำตก ฝน หนักให้นักเรียนเรียงใหม่เรียงได้ว่าอะไรเอ่ย ฝนตกหนักค่ะ ถึงจะเป็นประโยค ต่อไปข้อ2ถนนล้มต้นไม้ขวางเราจะเรียงใหม่เป็นอะไรดีคะ ต้นไม้ล้ม ขวางถนนนะคะ ต่อไปข้อ 3 เด็กๆ บ่อทราย ลูกช้าง ขุด ให้ จะเรียงใหม่ได้ว่า เด็กๆ ขุดบ่อทรายให้ลูกช้างนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 ลูกช้างฟุตบอล ริมตลิ่งเล่นที่ จะเรียงได้ว่า ลูกช้างเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่ง ต่อไปนะคะ ข้อ 11 ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน ตรงนี้ฝากเด็กๆ กลับไปคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ